ผัวป้าอ้อยนั่นเอง พ่อน้องบาส ฟังได้เลยครับ
กอดไม่ถอดแขน
อ๋อ
ครับ ฟังจากคุณลุงป๊อกครับขอเสียงให้กับลุงป๊อกหน่อยเร็ว
โฆษกประจำทีมงานสอนรามน้ำเพชร
อยู่เบื้องหลังมาหลายปีแล้ว
เป็นคุณลุงที่นิสัยดีมาก
ฝากไว้ด้วยครับ
ผมครับ
แม่แก้มขาวๆรักเจ้าเขาแล้ว
ปรบมือเลยครับ
กาดไม่แคล้วหัวใจจมดิ่ง
แต่งตัวเซอร์มาก
พี่เหมือนดังโดนมนต์สาบยอมรับทุกสิ่งอยากได้น้องหญิงมาร่วมชีวิต พี่ถูกซ่อนรักปากกลางสวงหรือ
มาข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้าเลย
พี่เป่าแต่นึกถึงน้องของพี
กำลังจ้องแดนเซอร์อยู่
่ สงสารพี่ชายคนยากแบกรักมาที่นี่จะไม่ปราณีพี่บังหรือ
สงสาร
พี่บางเถิดนะ
ด้านหน้าเลยครับ เฮ้เสื้อ
นะจ๊ะหวานใจคนเซอ ถ้าหากไม่รักพี่จริงจะฆ่าพี่ทิ้งด้วยมือพี่ชายคนซื่อทำไมอ่อนอ่อน รักพี่สักน้อยอย่าปล่อยให้ช้ำ
เสื้อ
พี่คงสุขรำเมื่อได้พลำพอด ได้คิดได้เชยชมชื่นทั้งคืนตลอดจะกอดไม่ถอดแขนเล
เพลงหากินเขาเลยด้านนี้เลยครับคุณลุงป๊อก
ย ขอบคุณครับ
28 นี้วันเกิดแล้วนะครับอายุครบ25เป็นเจ้าเพศพอดี เฮ้
อายุอะไรนะ
25
25
ครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อ40 ปีแล้วนะ
สงสารพี่บางเถิดนะ
เฮ้เฮ้ยเสื้อ
น่าจะหวานใจคนซื่อ
แจ้หวานใจคนซื่อ
ถ้าหากไม่รักพี่จริงจะฆ่าพี่ทิ้งด้วยมือพี่ชายคนซื่อจะไม่อ่อนอ่อน
หากไม่รัก
รักพี่สักน้อยอย่าปล่อยให้ช้ำ พี่คงทุกรำเมื่อได้พรำพอด ได้คิดได้เชยชมชื่นทั้งคืนตลอดจะกอดไม่ถอดแขนเลย
ขอบคุณครับ ได้ชี้ได้เชยชมชื่อทั้งคืนตลอดจะกอดไม่ถอดแขนเลย ปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับมีอะไรจะพูดไหมครับวันเกิดนี่28แล้ว28จะถึงนี้
ขอบคุณสำหรับ แฟนคลับของสอนรามครับขอบคุณพี่นุช
ผมเชื่อ
อายุ อายเขา
<laughs>
ไอ้เขา
ขอประกาศรถสักแป๊บนะครับ
อ่า
นอนเนนสอเสือ1056กรุงเทพขยับด่วนเลยแล้วก็บอยไม้มอม้า9044สุพรรณ
ขอบคุณครับ
ขยับรถด้วยครับรถท่านขวางทางเขาอยู่
ขอบคุณมากครับ
จบข่าว
ที่มีรางวัลให้กับลุงป๊อกนะครับ
นี่ส่งทำไมอ่ะ
บางท่านถามว่าทำไมไม่ยิ้ม
อ่า
ถอนฟันมาฟันไม่มีเลย
ยิ้มไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ลุงป๊อกมาแล้วก็ขอเชิญป้าอ้อยขึ้นมาร้องสักเพลงให้
จูบเย้ยจัน
อ๋อไม่
หนูฟังนักร้องคนต่อไปเลย
ครับพบกับนักร้องท่านต่อไปเลยครับผม
พบกับ
ขอบคุณครับ
พ่อเขา